อันนี้นะครับ อ่าคือเลื่อยนะครับ อ่า สิบสองนิ้วนะครับ ของ Honda อันนี้เลื่อยเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ราคา สองพันสองร้อย ใน Shopee ใช้ ส่วนลดนะครับในการซื้อ ใช้คูปองส่วนลดในการซื้อนะครับ ก็ได้มาในราคา สองพันสองร้อย นะครับ นี่คือเลื่อยตัวใหม่นะครับที่จะเอามาใช้เผาถ่าน เป็นของยี่ห้อ Honda นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดร้อย รอบนะครับ หนึ่งจุดสองแปด กิโลวัตต์ สามทับแปด นะครับ ขนาดโซ่ สามทับแปด ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวโช้คนะครับ เวลาสตาร์ท อันนี้ก็ต้องอ่าเป็น คันเร่งนะครับ ต้องกดก่อนนะครับ แล้วก็คันเร่ง นี้น้ำมันนะครับ นี่ก็คือเติมน้ำมัน ส่วนด้านนี้ก็เป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ อันนี้เราประกอบแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ ดูนะครับ ก็ถือว่า แข็งแรงพอสมควรนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ อันนี้เป็นโลหะ นี่เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ดูนะครับ ดูแล้วก็ สวยงามนะครับ ขนาดใบเลื่อยก็ สิบสองนิ้วนะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือที่ได้มานะครับ ผมนี่ รีวิวเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ปกติอันนี้ก็คือซื้อมาใช้งานเองนะครับ ก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมาย อันนี้ก็คือหัวเทียนนะครับสำรองนะครับ อันนี้เขาให้มานะครับอันนี้ก็คือสายสตาร์ทนะครับสำรองนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ ใช้นะครับ ก็มีตัว รับคม ของใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้ ไว้สำหรับ รับฟันนะครับ อันนี้ของที่ได้มานะครับ มีถุงมือ อ่า มีโซ่อีกหนึ่งชุด นี่กรวยน้ำมัน แล้วก็มีแว่นนะครับ แล้วก็มีแกลลอน น้ำมันนะครับ อ่า ด้านนี้ก็คือใส่น้ำมัน เก้าหนึ่ง ส่วนด้านนี้ก็ใส่ อ่า น้ำมันทูทีนะครับ ใช้ผสม ดูนะครับ จะมีอัตราส่วนอยู่นะครับ อันนี้ของเราใช้น้ำมัน อ่า ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ นี่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ นี่คือ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นี่น้ำมันนะครับ สิบนะครับ ก็คือทูซีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำมันห้าทูซีก็ จะเป็นประมาณนี้ น้ำมันถึงขีดล่างสุดนะครับ อ่า ทูซีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำมันผสม อันนี้ก็คือ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้คือที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ มีใบรับประกัน นี่คือใบรับประกันของ Honda นะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือของ Shopee นะครับ รับประกันของแท้ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า รับประกันอยู่ที่ห้าปีนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ก็ถือว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้เครื่องนะครับ ยัง ยังไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ ยัง ยังไม่ได้ทดลองนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็ ใครที่จะซื้อจะใช้นะครับ ก็ ดูรีวิวของ หลายๆคนนะครับ เพราะของผมนี้ ได้มาปุ๊บผมก็มาเกะตรวจสินค้าก่อนนะครับ แล้วก็ มาประกอบเลยนะครับ ของทางร้านนี้ก็จะแพ็คดีมากนะครับ นี่ก็คือเป็นกระสอบนะครับ ก็คือเป็นกล่องนะครับ เป็นลังโฟมด้านในนะครับ อย่างดีเลย เป็นโฟมสองชั้นนะครับ ดูนะครับ เครื่องจะอยู่ด้านใน แล้วก็เป็นโฟมนะครับ แล้ว ใส่กล่อง ของเลื่อยฮอนด้า แล้วก็ใส่กระสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือใส่กระสอบมาอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่า ดีมากนะครับ ผมเคยสั่งของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ผม อ่าพอมาถึงนะครับ เครื่องแตกนะครับ ผมตีกล่องกลับไป ก็เลยมาซื้อของทาง Shopee นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือตัวครอบใบนะครับ ก็ตัวนี้มันสิบสี่นิ้ว ก็ต้องตัดตัดออกแค่นี้นะครับ จะมีอยู่สิบสี่นิ้ว สิบหกนิ้ว สิบแปดนิ้ว ยี่สิบนิ้วนะครับ แต่ของเราเป็นสิบสองนิ้วก็ประมาณนี้นะครับ สิบสองนิ้ว เวลาตัดเสร็จนะครับ เราก็ใส่ ครอบไว้นะครับ อ่า เพื่อป้องกัน อ่า ฟันเลื่อยนะครับ กระทบกระเทือน อ่า ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาเครื่อง อ่า ไปเทสนะครับ ว่าจะ ใช้ได้ อ่า ดีแล้วก็คงทนขนาดไหนนะครับ ว่าแรงดีไหมนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้จบที่ราคา สองพัน สองร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้วนะครับ โดยซื้อโดยใช้ส่วนลด อ่า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า คิดว่าน่าจะใช้ น่าจะโอเคนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้จะมีคำเตือนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีของ อ่า โลโก้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมรีวิว อ่า ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็น เป็นเลื่อยยนต์เครื่องแรก อ่า ที่ผม ได้มานะครับ เพื่อใช้ในการตัดไม้ฟืนสำหรับการเผาถ่านนะครับ เผาถ่านไร้ควัน ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชม อ่า ถ้า อ่า ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ อ่า ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับเลื่อย Honda ตัวนี้นะครับ ก็ จะอยู่ ด้านตรงนะครับ จะเขียนไว้นะครับ เอช ดี ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากครับผม